I So 对，受危害了。 and uh... สุเอกามันตังนิตาโคติกาเทวาตาอังควะตโตสันติเกอิมังอาจาราภาสิมหาสมโยปปวนาสเมินเทว Come on. นันจะทิงสาราชาวิรุณโธทัตสาติอมภคันานางอธิปติมหาราชาเะสันติโสภตาปิสันสะอัฮาโวอิทธนามาหันพระตาอิทิมันโตชุติมันโตนมันโตจันติโมโนระพนาภิกขุมิกุนางสังคีตังวะนางปัิมังจติสังราชาวิรุณปโขปาษาสาสิติ ราชาญาสันติโสปุตตาปิตัสสะพระโกโวอิอทธิมามามาหมามามาันพลาอิทิปันโตชุติมันโตนะมันโตยาสันติโนมุนทามานาภิกาม,มุงภิกุนางภิกตังวะนงังปุตตะลันจติท,ทิสาทังทิสารราชาโุเวโรตับปัสาติยะขานังอธิปติมหาราชาญาสันติโสปุตตาปิตัสสะพระโกโว จิเมนะวิรุณปะโคกุเวโรอุตตัพลังทิถังตะปาโลเตชะเตมหาลาชาสมันตาตุโลทิสาทันละมานาอัจตังสุงเววันเอ ภูปัญจะจะปัญจสิโขเจวะเตมะพะรูสุริยะวันชาสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทภาสหาราชุภิโธทัมานาภิกามิกุณนางะมิติงวะนังอาทะคูนภา,าสา ยะสาเตวนะมันตะอันตาธิดาตุปันนาอิติเตตะนามังอาภวันทานาคาลาจามาอิตุปันนะโนเคมะมังกาิพุโธสันหายวาจาหิอุปวะอันยันตานาคาสุปันนาสละนะมังกังสุพุทังชิติตาวะชิรหันดัดเทนะตุตะมุทังอสุลาสิตา พาตโลวะสัพวเสติอิ่ทิมโตชะมัจัะสันโนกาละกัญชามาภิษัทมาอาสุราเท Yes. to know Thank you. ชานาธิการโอเตจะอับ